สวัสดีค่ะ อยู่กับตะกาย report อิโอ Tippamas Os ถานนท์นะคะ วันนี้บรรยากาศของเราอาจจะไม่รื่นเริงเท่าไหร่นะคะเพราะว่า
สวัสดีครับน้องเป๊กครับ
วันนี้ฝนตกนะคะ หลังจากที่เราออกกองถ่ายกันมานะคะ ไม่มีใครปักตะไคร้ค่ะทำให้ฝนนั้นตกขึ้นมาอย่างนี้นี่เองนะคะ
อยากปักตะไคร้อะค่ะ
อยากดูโฉมหน้าชะนีที่อยากจะปักตะไคร้กันไหมคะ เราไปดูกันนะคะ
ปักไม่ได้หรอกครับคนนี้เดี๋ยวฟ้าผ่า
ค่ะพี่ปุ๊กว่าเธอผ่านไหมคะ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวฟ้าผ่า
ฟ้าฝ่า
<laughs> อย่าทะเลาะกันนะคะ อยากกลับบ้านค่ะ
อยากปักตะไคร้อะค่ะ
อย่าเลยค่ะ สงสารหนูเถอะ <laughs> นะคะ
อันนี้ธรรมชาติมากเลยไม่รู้เนื้อรู้ตัวมัน
แล้วสองคนนี้รู้สึกไงบ้างคะสำหรับฝนตก ขอ
รู้สึกว่า
ธรรมชาติอย่าเฟกค่ะ
รู้สึกว่าการทำงานของ
ว่า
costume จะไม่ราบรื่นครับวันนี้เนื่องจาก
ฝนตกเสื้อผ้าเปียก costume ก็เลยเปียกเป็นอย่างนี้ค่ะ
จ้ะแล้วผู้ช่วยธุรกิจล่ะคะ
สนุกดีค่ะนะคะ
ล่ะค่ะ
วันที่ ค่ะสนุกค่ะสนุกมากชอบ
จ้า ชอบ
ทำงานราบรื่น
เอ๊ะสองคนนี้นัดกันหรือเปล่าคะ
ดี costume ไม่ได้บอกนะครับว่าทำงานราบรื่น costume บอกทำงานลำบากครับ
อ๋อเขาตูบอกว่าลำบากนะคะ โอเคค่ะ
ครับ
คุณปานกลับกล้องอะไรนะคะ
ปกติ ปกติก็ชอบบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะส่วนมากจะ
อยู่แต่ในเมืองในวังอะไรประมาณในสตูดิโออะไรขำๆอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยออกมาป่าอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาเจอบรรยากาศที่ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกชอบอะค่ะอยากให้
มีอีกเหรอคะ นะคะตากล้องค่ะ
แต่กล้องอยากให้มีไหมคะ
ยังไงก็ได้ครับ
<laughs> ค่ะนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของตะกาย report แล้วนะคะ หลังจากที่ฝนตกแล้วเราก็ต้องพักกองกันอย่างนี้นะคะ Tippamas Os ถานนท์รายงานแล้วก็ถ่ายภาพเองอ้อแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยน้องเป๊กมาถ่ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันเทปหน้าเด็ดแน่นอนจ้า
ฟ้าครึมครึมฝนพรำพรำจะกินต้มยำหรือผัดเผ็ดกัน ฟ้าครึมครึมฝนพรำพรำจะกินต้มยำหรือผัดเผ็ดกัน ยายกับตา ตากับยายไปหาผักด้วยกัน